สวัสดีค่ะมื้อนี้เราสองคนสิมาบอกถึงเรื่องเล่าวของทางน้องเพชรน้องพลอยของลูกแม่แอนกับพ่อบอย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราไปเห็นมาก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเล่าวแบบนี้เนาะก็เป็นเรื่องความเชื่อไผความเชื่อมัน
แม่นค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลจริง
อ่า
ๆ ค่ะพี่น้อง
ใช่ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ก่อนที่จะมีน้องเพชรน้องพลอย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็นึกถึงย้อนกลับไป ตอนที่ทางซอแอนได้ไปอยู่ที่วัดป่าเทพพิทักษ์เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องน่าจะอยู่จังหวัดอุดร
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพิ่นไป แล้วบัดที่นี่มันเป็นช่วงคลิปสั้นๆที่ เอฟ ซี ได้ตัดมาลง เป็นเรื่องที่พระอาจารย์ท่านนี้นะคะพี่น้องที่เฮาเสียเบิ่งให้ต่อไปนี้นี่แหละ พูดกับซอแอน
ค่ะ
อ่า ในเรื่องของเรื่องมีลูกมีหลานนี่แหละ เดี๋ยวสิเอาให้ฟังคลิปบ่โดนค่ะพี่น้องแต่ว่า ประมาณนี้
ให้ลูกได้ลูกได้ลูก เอาสองคนรวด
ก็คือซอแอนก็ได้ไปสวมกอดบุคคลท่านนี้ และทางพระอาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ
มีลูกมีลูกสองคนโหลดเพิ่นว่าจังซี่
อืม ค่ะ ข้อยขนลุกเฮ็ดหยัง
คนลูก
ขนลุกอีหลี
เพิ่นว่าจั่งซี้มีลูกมีลูกสองคนโหลดเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้องก่อนที่จะได้มีคนเอาน้องเพชรน้องพลอยมาทานให้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นนิมิตหมายไหม
เออ ไม่มีอะไรไม่มีเรื่องบังเอิญนะ
เออ บ่บ่มีเรื่องบังเอิญเดะพี่น้อง เรื่องหมู่นี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญกันอีหลี ถึงได้มาพบมาพ้อกันเดะสาวเนย เรื่องแนวหมู่นี้มัน
แม่น
มันเป็นเรื่องอิหยังที่เหลือเชื่อ อา
มันบ่แม่นแต่เรื่องนี้บ่ว่าสิเป็นอ่า ทางคุณแม่ของบอสบอย ทางคุณแม่ของซอแอนก็มีความฝันอะไรแบบนี้เกี่ยวเนื่องกันกับบานสิมีเด็กน้อยมาขออยู่นำจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ซื่อก็มีคนเอาลูกมาทาน
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
อ่า อุ้มมา แม่เอาหลานมาทาน
ค่ะ
อยู่ดีก็ว่าจั่งซี้พี่น้อง
อืม ค่ะ เป็นอิหยังที่แบบเหลือเชื่อแหม
แม่น
เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อพี่น้อง
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เรามาพูดก็คือเราก็ได้ไปเห็นเหมือนกันเท่ากับว่า
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ท่านเนี่ยบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วนึกถึงแอนก่อนที่จะมีน้องเพชรน้องพลอยเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แล้วอาจารย์ท่านเนี้ยก็บอกแหละมีลูกมีลูกมีลูก
อ้าว มีเที่ยเดียวสองคนโลด
สองคนโหลดเทเดียวอ่าก็ได้ลูกแฝดมา
อา ประมาณนั้นพี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นว่าทุกสิ่งอย่างบ่ได้มาโดยง่าย
ค่ะ
และสุ ทุกสิ่งอย่างบ่แม่นเรื่องบังเอิญพี่น้อง เป็นเรื่องอิหยังที่แบบเป็นบุพเพสันนิวาส
อ่า
เป็นเนื้อนาบุญอีหลีค่ะสำหรับน้องเพชรน้องพลอยหลายคนตอนนี้
แม่น
ตอนนี้สิดังพอๆกับแม่แล้วจะว่าจั่งซี้สาวเนย
กระแสดีแรง
กระแสดีมากเด็กสองคนนี่โอ้โฮ
อ่า
เนื้อนาบุญเป็นบุญของซ้อแอน บอสบอย แล้วก็เป็นบุญของน้องเพชรน้องพลอย
เป็นเด็กน้อยมีวาสนา
ใช่
อ่า ช่วงแรกๆที่เอาเขามาอยู่น่ะ
อืม
คนพากันจักเพจปลอมเฟซปลอมผุดขึ้นปานดอกเห็ดจนซ้อได้ออกมาบอกว่าห้าม
ใช่ อืม
ห้ามดูดคลิปไปลงอะไรแบบเนี้ยมันมีแต่คนอยากเกาะน้องจั่งซี้เนาะ
ใช่ อา แม่นค่ะ
อ่า
ได้ออกมามีกระแสช่วง ช่วงหนึ่งเนาะสาวเนย
ค่ะ
ที่ซ้อแอนเพิ่นได้ออกมาบอกเลยว่าบ่ให้ดูดคลิปน้องไป ไปเฮ็ดเรื่องพวกนี้นะคะ แค่ถ้ารักน้องก็แค่กด
แม่น
กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ประมาณนี้ค่ะ
อ่า เป็นกำลังใจให้ทางช่องหลักๆก็คือช่องพ่อกับแม่แล้วก็ทางย่ากับยาย
ใช่ ค่ะ
แล้วบัดที่นี่มันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าสรุปก็คือพระคนเนี้ย
ค่ะ
อ่ะ สรุปคือพระดูมอแม่นว่าแอนจะได้ลูกสองคนเลยได้น้องเพชรน้องพลอยเพิ่นว่าไทยแม่นคักประมาณนี้แม่นบ่ค่ะเท่านั้นสิ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละหลวงพ่อว่าสิได้ลูกสองคนเอาโลดเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้อง
ประมาณนั้น ค่ะ ค่ะ
อ่า
เรื่องแนวหมู่นี้พี่น้องเอ้ยยายสิเชื่อเดะเพราะว่ายายสิก็แบบอยู่สายนี้เนาะพี่น้องเชื่อเดะในเรื่องเรื่องที่มองไม่เห็นเนี่ย
แม่น แม่นค่ะ
เชื่ออยู่นะพี่น้อง
คือว่าคนก็ขนลุกเลยเพราะตอนนั้นนะตอนที่ซอแอนไปนะอยู่วัดป่าเทพิทักษ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นซออยากได้ลูกมากเลยเนาะ
ค่ะ
ปั่นปั่นจังใดก็คือบ่อันทองคนกันรุ่น
คนก็ลุ้นเฮ็ดปั่นว่ามันสิมีแล้วก็ยังบ่มีพี่น้อง
อ่า จังใดก็บ่มีอยู่ดีก็พระอวยพรให้ได้ลูกมาสามใหญ่เลยบ่ต้องท้อง
อืม ค่ะ ใหญ่เลยบ่ต้องท้อง โอ้ยพี่น้องมันเป็นเรื่องอิหยังที่เหลือเชื่อมากแล้วขอเว้านิดนึงถึงเรื่องน้องเพชรน้องพลอยพี่น้องคะพี่น้องสังเกตบ่คือเพิ่นแบบเหมือนไปไปเหมือนคิดเองเอายายสิทธิ์คิดเองไม่ได้ไปว่าผู้อื่น
แม่นค่ะ ค่ะอ่า เรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
แสดงความคิดเห็นจากยายสิทธิ์เองเหมือนกับว่าซอแอนเนี่ยไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะอุ้มท้องอย่างประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับว่าไปฝากผู้อื่นอุ้มแล้วก็มาอยู่นำพ่อคลอดมากกับว่าเป็นของซอแอนเลย
ค่ะ
แล้วที่มาบอกอยู่ตอนนี้คือเด็กน้อยสองคนพี่น้อง มีสายหลักการเต้นการล่ำพี่น้องสังเกตเบิ่งน้องเพชรน้องพลอยบ่
แม่นหน้าตาก็คือ
เหมือนแม่เดะเลย เหมือนพ่อกับแม่เป็นอีหยังที่
แม่น มันบังเอิญด้วยความที่ว่าเราเปรียบเทียบแหละบ่ได้ว่าเพิ่นไปจ้างคนท้องเดะแต่ด้วยความเปรียบเทียบก็คือแบบ
มัน มันบังเอิญเหรอ อ้าว บ่เด้ค่ะ เหมือนว่า
เราเห็นเหมือนว่าเหมือนมีคนอุ้มท้องแทน
อ่าเหมือนว่า อืม ประมาณนั้นพี่น้อง
อ่า แล้วเรือนหลังนั้นก็มีลูกแฝดทั้งสองคู่แม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดอะ
อืม
ก็เลี้ยงไม่ไหวมายกให้ทาง
แม่น
แล้วทำไมต้องเป็นซอกับบอส เออทำไม
เนื้อหน้าบุญเนี่ย นี่จะเสือไปบัดนี้เรื่องเรื่องหมู่นี้นี่ล่ะ
อ่า
แล้วเด็กสองคนเป็นเด็กที่มีบุญวาสนา ที่ได้มาอยู่กับบอดกับสอนเอาผู้หมู่เจ้าว่าวาสนาส่ำใด
แม่น
แล้วก็เป็นลูกจดถูกต้องตาม
ตามกฎหมายมีสิทธิ์มีศักดิ์ในสมบัติทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
สมมุติเพิ่นมีลูกแท้ๆออกมา
ก็เป็นพีไง
ก็ก็เป็นพี่ใหญ่สมบัติหารครึ่งนะ
ค่ะ ใช่ไง ก็เป็นลูกเหมือนกัน
อ่า ลูกเหมือนกันมีสิทธิ์ทุกอย่าง
นี่ นี่ล่ะดีใจ ดีใจแทนน้องเพชรน้องพลอย
ดีใจ
แล้วก็ดีใจแทน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นมีพระคุณเด้ คนที่อุ้มท้องน่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอาจจะมีความจำเป็นหรือว่า อ่า บุญวาสนาเพิ่นบ่ได้บ่ได้เลี้ยงดูกันนั่น
บุญบ่บ่ถึงที่จะเลี้ยงดูเด็กน้อยสองคนนี้
อ่า มีพี่น้องเรื่องแนวหมู่นี้บ่เชื่ออย่าลบ
อ่า เพราะว่า
อย่าลบหลู่อืม
เด็กน้อยสองคนนี้เบิ่งแล้วก็เป็นเด็กมีบุญวาสนาอีหลีผู้ใดก็ว่าเออ
ฉลาดสุดเลยเห็นย่าแตนเห็น
ฉลาด
เออ เห็นยายเห็นย่าเพิ่น
กินข้าวกินหยังจั่งซี้เนาะ
เพิ่นชอบอาหารโปรดก็คือผลไม้เปรี้ยวๆเนี่ยชอบมะเขือเทศอย่างเงี้ย
มะเขือเทศ มะเขือเทศในแฮ่งมักคักอ่าเฮาเบิ่งเฮาก็ติดตามอยู่ห่างๆอยู่สำหรับน้องเพชรน้องพลอยแต่ว่ามื้อนี้เฮามาบอกก็คือมันมีคนมาคอมเมนต์เยอะด้วยนะคลิปสั้นๆแค่นี้คืออะไรงงแต่พอเฮาฟังดีๆก็คือพระเพิ่นก็เว้าลอยๆแหละน้องพร
เออ ค่ะ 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 แต่มันก็เป็นจริงอีหยังประมาณนี้พี่น้อง
เออแต่มันก็คือเรื่องจริงพอคนย้อนกลับไปดูไปฟัง
ค่ะ
อ้าวมันมีคนเคยทักเคยท้วงไว้แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้มาจริงๆ
อืม
เห็นบ่ล่ะพี่น้องมันก็เป็นเรื่องราวที่เอาแต่ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็พากันไปวิเคราะห์พิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สำหรับเรานำได้นำมาเว้ามื้อนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเกินคาด เกินคาดเหลือเชื่ออยากให้พี่น้องย้อนย้อนคิดเบิ่งอ่าย้อนหลังคิดเบิ่งว่ากว่าจะมีมื้อนี้ความเป็นมาของน้องเพชรน้องพลอยอ่าการที่บอสบอยซอแอนสิมีลูก มันเป็นอิหยังที่แบบ
ค่ะ มันบ่เป็นเรื่องง่ายๆการที่จะรับเด็กสองคนบ่แม่นคนเดียวน่ะมาเลี้ยงเป็นลูกเราเนี่ย
เหมือน เออมัน อืม เออเราก็บัดนี้น้องสองคนก็เหมือนกับ
เออ
เขาเอิ้นหยังติดพ่อติดแม่ติดมากๆกอดเอาเลย
อืม แม่นมาฮอดมื้อแรกก็กอดเอาเลยบอสว่าจั่งซี้ก็
อืม
ถือว่าก็ถือว่าเป็นบุญของน้องแล้วซ้อก็เคยเว้าไว้ว่าเด็กสองคนนี้จะปั้นเป็นนักร้องคู่แฝดที่ดังที่สุดในประเทศให้ได้
สุดยอด
ถ้าเบิ่งอนาคตตอนนี้เด็กน้อยอยู่อีกสิบกว่าปีข้างหน้า
โอ้ยแต่เด็กน้อยตอนนี้ก็โยกบโบพี่น้อง
แม่นค่ะ
เห็นลีลาของเจพลอยไป
น้องเพชรน้องพลอยแต่ละคน
<laughs> เนี่ยน้องเจเออน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยมักเต้นมักล่ำขึ้นเวทีน้ำพอหูจัก
แม่นค่ะ
take care entertain แฟนคลับเอฟ
หน้าเวที
ซี หน้าเวทีคุณเด้อสาวเนย
เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างเด็กน้อยสองสามขวบ
เฮ็ดเป็นสวนสแนว สุดยอดอีหลีค่ะ
อืม
ถือว่า อ่ามื้อนี้ค่ะเฮาสองคนก็ได้นำคลิปหรือว่าเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ที่เฮามาฟังย้อนหลังแล้วก็มันเป็นความจริงขึ้นมากก็เลยอยากให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อ่าย้อนคิดเบิ่งว่ากว่าจะได้น้องเพชรน้องพลอยมา มันมีที่มาและก็มีที่ไปค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ